สวัสดีจ้า
ขายหมดแล้ว
สวัสดีทุกคน
เอาไปป้าสีแดง
โอเค โอเค วันนี้เรามาซื้อต้นไม้ซื้อดอกไม้นะคะ อุ้ยร้านนะ ร้านใหญ่มากเลย ไปตีตีค่ะมิน มีทุกอย่างเลยค่ะ ใหญ่มาก เพิ่งจะมาครั้งแรกเนาะ พอดีน้องเขาบอกว่ามีร้านต้นไม้ ต้นไม้เยอะด้วย แล้วก็มีครบทุกอย่างค่ะ ก็เลยมาดู สวยทุกต้นนะ พอเห็นข้างนอกแล้ว อยากยกเอาไปไว้ที่บ้านค่ะ มีปุ๋ยนะคะ มีปุ๋ย มีต้นแคสตัสก็มี beautiful ไหมไม่เนี่ยกัน beautiful เนาะ สวยทุกต้นค่ะ ไปดูข้างในกัน อันนี้เขาผสมดินให้ด้วย yes มีโยแล้วมาเขาก่อนซื้อมาได้สองต้น พอมันหมดฤดูหมดดอกนะ เหลือแต่ใบ หรือเราเลี้ยงไม่เป็นก็ไม่รู้ อันนี้สวยอ่ะ อันนี้สวยอ่ะ ดูสิ อันนี้ก็เคยซื้อไปเนาะ แห้งเหี่ยวตาย <laughs> ต้นนี้หนูกัดค่ะ ของเราก็มีนะ หนูกัด กัดหมดเลย สีแดงสวยอ่ะ นี่วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกุหลาบ เอา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง พอดีเราจะมาซื้อกุหลาบกันไง เนี่ยค่ะ สวยมาก ไปดูกุหลาบกัน yes เย้าสมอตรงนี้เหรอ โอ้สวย
เนี่ยถ้าเอาสีแดงนะ
สีแดง สีแดง
แดงออกดำเข้มสวย
เท่าไหร่นะ 25เหรอ
สองต้นจะได้25
อ๋อ สองต้นได้25
จ้ะ
แล้วหนึ่งต้นเท่าไหร่อ่ะ
ต้นละ30
ต้นละ30ก็ไม่แพงไม่แพงเท่าตลาดวันก่อน
ไม่แพง พี่ดูฟอร์มมันก่อนดิถ้าฟอร์มแค่นี้มันก็คุ้ม
สวยนะสวยนะ เดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวจะเอา อยากได้ <laughs> อยากได้ ดูมุมอื่นก่อนนะ ดูสิ ลูกชายฉัน วิ่งทั่วเลย แล้วน้องไม่เอาด้วยเหรอวันนี้
หนูคิดอยู่เนี่ย
เอาไหมคนละต้นไง จะได้50
โอ้ยสีแดงโอ้ยแต่สีแดงมันสวยเบอร์วังเกินเนาะ
สวยสวย
สวย
มันสวยแบบกำมะหยี่สวยอ่ะ เยอะดีนะ ต้นไม้
ตอนนี้ก็เคยซื้อมาปลูกแล้วตาย
ไหนอะ
เพราะว่าทนแดดนะแต่ว่าพอมาปลูก
อ๋อ พี่ก็ซื้อมาก็เยอะเหมือนกันนะตายเหมือนกันแหละบางทีมันตอนแรกๆก็สวยนะ อยู่ได้ประมาณ2-3 เดือน
อืม
แล้วมันก็ไป
เนี่ยยังได้แบบนี้ก็ให้ตกกระเทียมอยู่
เอาไปสิ <laughs> เอาไปเลย
บอกว่าซื้อมาได้ถุง
โอเค โอเคนะคะทุกคน ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กับช่อง Grassflower ดอกหญ้า Channel นะคะ บ๊ายบายค่ะ